ดิฉันมีความเห็นว่าธุรกิจไหนที่ไม่มีสินค้าเนี่ย นั่นแปลว่าธุรกิจนั้นคือภาคงานบริการใช่ไหมทุกคนคะ ธุรกิจจัดหางานเหมือนกันทุกคน ไม่มีตัวสินค้า นั่นคือการบริการจัดหางานให้ผู้บริโภคใช่ไหม แต่ถ้าเจ้าหน้าที่พนักงานบริษัทเนี่ย บริการห่วยแตกนะคุณนะ วีนผู้บริโภคเนี่ยคุณนะ มันสมควรจะจ่ายเงินให้ไหม ราคาเป็นทรงเป็นแสนเนาะ หรือต่อสัญญาปี 4 ปี 5 เนี่ย เก็บเขาเป็น โอ้โห ครึ่งแสนคุณนะ เก็บค่าอะไรก่อน ฮะ <laughs> วันหลังนะเด็กๆ ถ้าใครแบบว่าจำใจที่อยากจะมาแล้วต้องได้ยอมจ่ายนะ มึงซื้อน้ำเก๊กฮวยไปด้วย หรือมึงก็ซื้อชาไข่มุกไปด้วย ยื่นให้พนักงานเลย เผื่อแบบมันน้ำตาลตกไง เผื่อมันจะไม่ได้ด่า <laughs> โอ้ พูดแล้วกูขำเนาะ กับอีกอันนึง นักเรียนกลุ่มนึงทักมาบอกว่า เซก็เหมือนกันนะ วันดีคืนดียกขาถีบโต๊ะเก้าอี้นักเรียนอย่างเงี้ยเธอ มีความเป็นครูอยู่หรือเปล่าคุณนะ เฮ้ย แอ๊บแอ้เป็นเซนเซหรือเปล่าเนี่ย มีใบประกอบวิชาชีพหรือเปล่าคุณนะ โชว์สิ ยังไงเอ่ยนะ จะมาหาลุกถีบโต๊ะเด็กนักเรียนมันไม่ได้คุณนะ เขาจ่ายเงินมา <laughs> นี่ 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 พี่จะบอกให้ วันหลังน่ะ ถือชาเขียว ชาเขียวหวานๆ เลยก็ได้นะ กาแฟเนี่ย มิลค์ลาตง มิลค์ลาเต้เนี่ย ถือไป ก่อนเข้าคลาสเลยเนี่ย ถือไปตั้งไว้ให้บนโต๊ะเลยเนี่ย ให้แกดูดก่อนฉ่ำๆ เลยนะ เผื่อน้ำตาลจะไม่ตกไง <laughs> อีดอก คนเขาจ่ายไปเท่าไหร่นะ นี่มาหาทวงบุญคุณว่า รู้จักบุญคุณโรงเรียนบ้างอะไรนู่นนี่นั่น อีดอก มึงเป็นคนบริการคุณนา ตอนไปแนะแนวงานนี่โปรโมทฉ่ำ บอกว่ามีอะไรช่วยเหลือได้เต็มที่ พอเด็กเข้าไปขอความช่วยเหลือแล้วก็วีนเขากลับมาอย่างเงี้ย มึงภาคบริการคุณนะ คุณอย่าลืมสิ คุณทำงานอะไรอยู่ เอะอะสาระแนเก็บแต่ตังค์เด็กเนี่ยนะ รวยเร็วจังเลยคุณนะ สรรพากรต้องเข้าแล้วนะคะเนี่ย